นัวแฮง อืม สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับช่องกุ้งพากินแบบบ้านๆมาจ้ะมื้อนี้พามากินนึ่งไก่เนาะจ้ะนึ่งไก่เป็นโตเลยเด้อจ้ะนึ่งใส่สมุนไพรหลายๆเนาะจ้ะหอมๆมีน้ำพร้อมจ้ะน้ำมาสดพร้อมกินกับข้าวพร้อมเนาะจ้ะ เฮ็ดเผ็ดอยู่เด้อจ้ะนี่แล้วก็มีเจียวน้ำจ้ะ นี่นะเจียวหืม แบบมักพริกหลายๆเลยจ้ะแบบแซ่บๆเลย มาจ้ะบัดนี้แซ่บๆนำกันเนาะ กินหยังก่อนเนาะต้มแบบนึ่งแบบเปื่อยๆเลยจ้ะบ่แม่นต้มนึ่ง กินปีกก่อนเนาะ อืม นึ่งดนได้จ้ะนี่ ย่านน้ำมันกระเด็นอืม กินปีกก็เลยหมักกินปีก อืม แซ่บจ้ะ ใส่สมุนไพรหลายๆ หอมจ้ะ เจียวจ้ะ แบบแรงๆเลยไม่รู้จะตั้งไปใส่ไหมจ้ะ ตั้งให้มีเนาะ โอเค ได้อยู่จ้ะได้อยู่ นี่เนาะ ซดน้ำก่อนจ้ะบัดนี้ อืมนัว ใส่ข้าวพร้อมจ้ะ มื้อนี้เมนูนึ่งไก่เนาะจ้ะ เป็นอันไก่บ้านเนาะจ้ะนี่ มันก็สิมีความเหนียวเนี่ยเนาะจ้ะ แต่ว่าแซ่บไก่บ้าน จ้ำแจ่ว ใส่ข้าวนำจ้ะ ฮองท้อง ใส่หมากพริกหลายเด้อจ้ะพุ่นน่ะแดงๆ มือกะสั่น พุ่นน่ะ เปื่อยดีดี เนื้อเพิ่นแน่นๆเด้อจ้ะไก่ อืม คุยแจ่ว แซ่บ อืม ทางในเพิ่นจ้ะ ทางในเพิ่นก็ใส่ตะไคร้พร้อมเพิ่มความหอมจ้ะเนี่ย ออกก่อน ใส่หลายอย่างจ้ะสมุนไพร ทางในเพิ่นก็สิมีไตนะจ๊ะใส่ ตับก็มี อืม หอมๆเลย สีขาเพิ่นก่อนบัดนี้จ้ะ เนื้อแบบ เนื้อคักอะดี อืม พุ่นน่ะป๊าด อืม ก็สิเปื้อนนี่เด้อจ้ะเมนูนี้ ใส่แบบหามือเลย นี่จ้ะพุ่นน่ะ อืมเบิ่งเด้อจ้ะ เจียวแบบแซ่บๆเลยจ้ะหมากพริกแบบแดงๆ อ่ำเข้าไป อืม เจียวนัวแฮง อืม เปื่อยแห้งเลยจ้ะต้ม หนึ่งเนาะว่าผิดไหม มือเปื้อนเปื้อน สดน้ำ อืมเบิ่งเนื้อเด้อจ้ะ คุย อืม หนัง ผักก็มีบ่หลายจ้ะมื้อนี้ มีแต่ผักกาดขาวกับกะหล่ำหน่อยหนึ่ง หอมสมุนไพรไหมจ๊ะ ตีนเพิ่น อืม แซ่บ เฮ็ดบ่ยากเลยจ้ะเมนูนี้ อืมหนัง ว่าแต่เครื่องถึงแล้วจ้ะ ใส่สมุนไพรหลายๆ หอม อันนี้น้ำเป็นน้ำอันไตไก่นะจ๊ะที่เฮานึ่ง นัวนัวจ้ะ จากเครื่องปรุงจากเครื่องที่เฮาใส่เนาะ อืม คันตา ยุงหลายไหมจ๊ะ อยู่ไกลป่า ตูดเพิ่น แซ่บ มื้อนี้ก็มากินอันทุ่งนาคือเก่าจ้ะ แต่ว่าหันมาทางกอไผ่ ยุงหลาย เนื้อหม้องนี้หลายหลายจ้ะ ป๊อด แจ่วแซ่บแซ่บ มือเปื้อนจ้ะ กินนี่นะ อืม เนื้อ เปื่อยดีดีจ้ะ เนื้อแน่นๆงามๆเลยจ้ะ อืม อืม แซ่บ อืม แหว่งไปแล้วจ้ะข้างเนี่ย อืมนัวแฮง หนังเพิ่นจ้ะ เหลืองอ่อยๆอยู่ ใส่ขี้หมิ่นนำจ้ะ แซ่บ อืม จ้าสำหรับมื้อนี้นะจ๊ะก็พาพี่น้องมากินนึ่งไก่สมุนไพรนะจ๊ะโตแบบเป็นโตใหญ่ๆเลยจ้ะหือกินแบบ แซ่บแฮงจ้ะ จ้าสำหรับมื้อนี้นะจ๊ะถ้ากินบ่สุภาพกินมุมมามจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ